อัญมณีเพชรพลอยหรือของมีค่า ไม่ว่าใครก็อยากได้มาครอบครองใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะ ว่านอกจากปีศาจและเทพประจำ 12 ราศีแล้ว พวกเราทุกคนยังมีอัญมณีประจำราศีเกิดด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ ไปชมกันเลย อัญมณีประจำราศีเมษ เพชร คำว่าเพชรในภาษากรีกมีความหมายว่าไม่มีใครสามารถทำลายได้ และในภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าไม่มีวันแพ้ เพราะฉะนั้นเพชรจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความสำเร็จ เพชรเป็นอัญมณีที่กระตุ้นให้เกิดความกล้าหาญ ซึ่งดูแล้วเหมาะกับนักริเริ่มนักบุกเบิกที่แข็งแกร่งอย่างชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ สีประจำของราศีเมษคือสีแดงนะคะ อัญมณีประจำราศีพฤษภ มรกต ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ มรกตเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความยั่งยืนเป็นอมตะ ส่วนในประเทศจีน หยกก็ทำให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ค้าขายรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า พลอยสีเขียวทั้งหลายจะทำให้เกิดศรัทธาที่มั่นคง และความกล้าหาญอีกด้วยค่ะ สีเขียวเป็นสีของเกษตรกรรมและสีของดาวศุกร์ซึ่งเป็นสีของดาวประจำราศีพฤษภนะคะ มณีประจำราศีเมถุน ไข่มุก สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น อัญมณีสีขาวซีด หรืออัญมณีสีขาวขุ่น จะเป็นอัญมณีประจำราศีเกิดค่ะ ไข่มุกเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสดชื่น และอายุที่ยืนยาว สีประจำราศีเมถุนคือสีขาวหรือขาวขุ่นนะคะ อัญมณีประจำราศีกรกฎ ทับทิม ตามความเชื่อโบราณนั้น เชื่อกันว่าทับทิมทำให้เกิดสติปัญญา ความแข็งแรง และความมั่นคงทางอารมณ์ ทับทิมเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก การกล้าแสดงออก และความจริงใจ สีประจำราศีกรกฎคือสีแดงเข้มนั่นเองค่ะ
อัญมณีประจำ4ราศีออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป กด follow กด Subscribe ได้เลยค่ะ เจอกันตอน 2 ตอน 3 นะคะ